Data Story EP นี้จะเป็นแบรนด์ที่เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ว่ามีการทำการตลาดจาก Data หลาย ๆ ซอส พอดีพอพี่ไปเจอเคสหนึ่งที่เป็นของแบรนด์ทำการตลาดน่าสนใจเนี่ย ก็เลยไปค้นดูเก่าๆ แล้วก็เลยเจอว่าเฮ้ยมีการเอา Data ของลูกค้าหรือ Data ที่ไปเจอ Insight เนี่ยมาทำการตลาดได้หลายแบบที่น่าสนใจมาก วันนี้เลยไปรวบรวมมาเล่าสรุปเป็นเรื่องเดียวกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ดูน่าสนใจบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็สวัสดีพี่ภูมิด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ Data Story ค่ะ รายการที่จะนำกรณีศึกษาทางธุรกิจนะคะ ที่เอา Data มาปรับใช้กับธุรกิจเพื่อสร้าง value นะคะ มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้เรื่องราวของเราเกี่ยวกับอะไรคะพี่ภูมิ
ครับ ก็ Data Story EP นี้จะเป็นแบรนด์สินค้าชื่อว่า Heinz ที่เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ว่ามีการทำการตลาดจาก Data หลาย ๆ ซอสวันนี้เป็นเรื่องนี้นะครับ
ก็คือเป็นซอสในซอส
ซอสในซอสอีกทีหนึ่งประมาณนั้นเลย
<laughs> แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะไปฟังเรื่องราวซอสในซอสนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง realsmart ด้วยนะคะ ยังไงต่อคะพี่ภูมิ
ครับ ก็แบบที่บอกไป พอดีว่าช่วงนี้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดเยอะ แล้วก็ไปเจอเคสหนึ่งที่น่าสนใจของตัว Heinz นะครับ Heinz จะเป็นซอสมะเขือเทศ เราจะน่าจะคุ้นเคยในบ้านเราแบบมันจะมีหลายที่อยู่ พอดีพอพี่ไปเจอเคสหนึ่งที่เป็นของแบรนด์ Heinz ทำการตลาดน่าสนใจเนี่ย ก็เลยไปค้นดูเก่าๆ แล้วก็เลยเจอว่าเฮ้ยแบรนด์ Heinz เป็นแบรนด์ที่มีการเอา Data ของลูกค้าหรือ Data ที่ไปเจอ Insight เนี่ยมาทำการตลาดได้หลายแบบที่น่าสนใจมาก วันนี้เลยไปรวบรวมมาเล่าสรุปเป็นเรื่องเดียวกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่ดูน่าสนใจบ้างประมาณนี้
ก็คือรวบรวมมา
ใช่นะครับ ก็
ค่ะ
เดี๋ยวเอาตั้งแต่อันแรกก่อนเลย อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวซอสของ Heinz นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าปกติแล้วเราเห็นขวดซอสแบบนี้ อย่างอันนี้พี่ถามแบมพี่ไม่แน่ใจว่า แบมมีปัญหากับ การเทซอสบ้างไหม
มีค่ะเวลาที่แบมจะเทอ่ะก็คือแบบต้องเหวี่ยงก่อนแล้วพอเหวี่ยงเยอะไปมันก็พลั่วออกมาหมดเลย
โอเคนี่คือมีเทคนิคนะเนี่ยมีเหวี่ยงก่อน
เหวี่ยงก่อนแล้วค่อยเปิดฝา
ถ้าเป็นของพี่พี่จะตบตูดตบนานหน่อยนู่นนี่นั่นมีหลายคนมีวิธีแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
insight หนึ่งที่เป็น pain ของคนว่ามีปัญหามากกับการที่จะเทซอสลงของกินตัวเองไม่ได้ ซึ่ง Heinz เขาก็ไปเจอ insight นี้ว่าแบบเฮ้ยมันมีคนที่มี pain point เรื่องนี้เต็มไปหมดเลยพอเขาเก็บ Data มาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวตั้งต้นในการคิด solution ที่จะทำ แบบทำ solution อย่างหนึ่งที่มันไปตอบโจทย์แก้ปัญหาในเรื่องนี้พี่ไม่รู้ว่าเรารู้ไหมแต่ไอ้เรื่องขวดซอสเนี่ยจริงๆมันมีหลักอยู่คือถ้าเอาเรื่องของฟิสิกส์เอาเรื่องของน้ำที่ไหลเรื่องของนู่นนี่นั่นอันนี้พี่ก็มั่วไปนะแต่มันจริงๆมันมีหลักอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ คืออากาศมันดันอยู่ไหมคะ
อากาศมันดันอยู่หรือรวมๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเราเอียง ตัวขวดเนี่ยเทประมาณ 45 องศา
ค่ะ
มันจะไหลง่ายที่สุด
อืม
พอ insight ข้อนี้ปุ๊บอ่ะเขาก็เลยออกแบบมาเป็น solution ว่าเขาจะ educate คนเรื่องนี้ด้วยการใช้วิธีที่ง่ายมากก็คือจากที่เราเห็นเวลาเขามีขวดซอสติดฉลากแบบนี้ใช่ไหมครับเขาทำแบบง่ายสุดๆเลยก็คือเขาติดฉลากที่เอียง
อืมค่ะ อืมฉลากตรงขวดจะเอียง45องศาพอดี
ถูกต้องนี่คือวิธีการที่เอา Data Insight ของลูกค้า
ค่ะ
มี pain เรื่องนี้อยู่แล้วเอามาออกแบบเป็น solution แบบใส่ไอเดียสร้างสรรค์ลงไปด้วยก็เลยกลายเป็นว่าตัว
อืม
Heinz เนี่ย educate ลูกค้าว่าถ้าอยากเทซอสให้ง่ายๆต้องเอียง 45 องศาโดยการติดฉลากเอียงแล้วลูกค้าถ้าเทน้ำออกเทขวดซอสลงมาเห็นโลโก้ตรงปุ๊บแปลว่าซอสมันจะไหลง่าย
ค่ะ อืม อ๋ออากาศก็เข้าไปแทนที่ซอสพอดีซอสก็ไหลง่ายพอดี
ประมาณนั้นเลยอันนี้เป็นแบบอันแรกที่แบบให้เห็นว่าเอ๊ะเขาเอา
ค่ะ
Data มาตั้งต้นแล้วก็แบบออกแบบมาเป็น solution แบบเข้าใจง่าย
ค่ะเพิ่มความครีเอทีฟเข้าไปกับตัวข้อมูลที่มี
simple ถูกต้อง
ค่ะ
ทีนี้อันนี้อันที่2นะครับมันอันนี้เป็นเคสใหม่หน่อยเมื่อกี้ตอนปี
อืม
2018 พี่ก็ไปเจอเคสย้อนไปก่อนหน้านี้เขามีแคมเปญหนึ่งชื่อว่าตัวHeinz Draw Ketchup
อืม
โดยก็คือเขาเริ่มต้นมาว่างี้ อย่างแรกก็คือว่าตัวเขาอ่ะ มีสมมุติฐานอันหนึ่งว่าคนจดจำตัวแบรนด์ Heinz ได้ดีแค่ไหนแล้วก็อยากเอาไอ้ข้อนี้เป็นข้อที่เอามาหา
อืม
insight กับลูกค้าเพื่อพิสูจน์ความ มี brand awareness ของตนเองด้วยในขณะเดียวกันก็อยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวแบรนด์กับตัว consumer ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาของตัวแคมเปญนี้ก็คือว่าเขาไป
อืม
ถามคนทั่วๆไป ที่แบบที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
ขอให้เขาอะวาดรูปขวดซอสมะเขือเทศสีแดงให้หน่อย ไม่ได้บอกนะว่าเป็น Heinz
อืมว่าต้องเป็นแบบไหน
ว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างแต่ว่าด้วยความที่
ค่ะ
คือแบรนด์ Heinz เนี่ยถ้าย้อนกลับไปนิดนึงแบรนด์ Heinz เนี่ย มีอายุมานานแล้วประมาณ150 ปีบริษัทชื่อ Kraft Heinz เกิดจาก Kraft Food รวมกันกับบริษัท Heinz แล้วก็ทำเรื่องตัวธุรกิจซอสแล้วก็มีอื่นๆอยู่ด้วยแต่อย่างนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่มี
ค่ะ
awareness เยอะก็ยอดขายอยู่ในตัว food industry เนี่ยเป็นอันดับ 5 ของโลกประมาณ 26,000 ล้านบาทอันนี้ข้อมูลปีตอน
อืม
2021 เพราะงั้นในมุมของ Heinz เองเขาก็ต้องรู้สึกอยู่แล้วว่าตัวเขาเองเป็นแบบ top of mind ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมอาหารทีเนี้ยแคมเปญเมื่อกี้ Heinz Ketchup เนี่ยเขาก็เลยไปขอให้ consumer มาวาดรูปขวดซอสมะเขือเทศ
อืม
ทีนี้พอลูกค้าเขาไปเริ่มวาดขวดซอสมะเขือเทศเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบมากมันจะมีทั้งที่แบบว่าคือด้วยความที่เขาวาดจากจินตนาการถูกไหมมันก็จะมีทั้งแบบวาดไม่เหมือน
ค่ะ
Heinz เลยวาดตามความคิดเขาหรือบางอันออกมาเหมือน
<chuckles>
Heinz ก็มีซึ่งอันที่มันจะเหมือน Heinz อ่ะมันจะเป็นในลักษณะแบบที่ว่า
อืม
อัตลักษณ์ของโลโก้ Heinz เนี่ยหรือขวดซอสเขาเนี่ยมันจะมีจุดเด่นคือจะมีลูกผลมะเขือเทศอยู่แล้วก็มีสีแดงๆเพราะงั้นมันก็จะมีลูกค้าหลายคนที่เขาวาดออกมาแล้วมันไปเหมือน
ค่ะ
Heinz โดยบังเอิญ
อืม
พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาสิ่งนี้มาเป็นตัวที่เอามาใช้ในการทำการตลาดเคลมต่อว่าเนี่ยขนาดว่าเขาไปถามคนทั่วๆไปว่านึกถึงซอสมะเขือเทศแล้วเป็นยังไงให้วาดออกมา
อืม
หลายๆคนยังวาดออกมาเหมือนกับของ Heinz โดยไม่รู้ตัว
เหมือนว่าแบรนด์ของเขาเป็น Top of Mind ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับแบรนด์ของเขาเป็น top of mind แล้วจากจุดเนี้ยเขาก็เลยเอามาใช้ในการทำเป็นแคมเปญทำมาเป็นวิดีโอไวรัลรวมไปถึงทำเป็นคอนเทนต์ในการสื่อสารการตลาดอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งตัวผลลัพธ์ก็ค่อนข้างออกมาดีมาก เพราะว่าในช่วงระยะเวลาของแคมเปญเนี่ย มี engagement เพิ่มขึ้นบนโซเชียลมีเดียประมาณเกือบๆ 1,500% ก็คือ 15 เท่า
อืม
รวมไปถึง
สูงมาก
เกิดยอดขายเยอะขึ้น 10% แล้วก็ในผลสำรวจที่เขาไปทำตรงนี้ก็ทำให้เขาได้รับรู้ว่าคนเนี่ยมี brand awareness จดจำตัว Heinz เนี่ยได้มากถึง 97% ใน100คนที่ไปสำรวจแบบ
อืม ค่ะ
วาดออกมาหรือว่าระลึกถึงเนี่ยนึกถึง Heinz ออก 97% ก็ถือแบบดีมากเยอะมากนะครับอันนี้เป็นเคส 2ทีนี้ก็ไปเจอเคส3เคส3คราวนี้คล้ายๆกับตอนที่เล่าเคสแรกนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันเป็น
ค่ะ
insight ที่อยู่ที่อเมริกา คือ ที่อเมริกาเนี่ยเวลาที่เขา หน้าหนาวเนี่ยของที่เขาชอบกินอย่างหนึ่งอ่ะมันคือเป็นบาร์บีคิวแบบ homemade ที่ทำกันเอง
อืม
ซึ่งคนที่ทำบาร์บีคิว homemade เนี่ยเขาก็จะต้องไปซื้อของกินอยู่2อย่างมาทำกันก็คือมีตัวไส้กรอกที่เป็นฮอทดอก
อืมค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือเป็นตัวขนมปังที่เหมือนเอาเวลาเราให้อาหารปลา
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาฮอทดอกมาแล้วก็ประกบถูกไหมทีนี้ความตลกอย่างหนึ่งของที่แคนาดาเนี่ยคือไอของที่ขายเนี่ยทั้งฮอทดอกทั้งไอตัวขนมปังเนี่ยฮอทดอกเนี่ย
ประกบ ค่ะ
packaging ปกติเขาจะขาย10ชิ้น
อืมค่ะ
ส่วนไอตัวขนมปังเนี่ยมันจะมีอยู่8ชิ้น มันก็จะเป็นเรื่องตลกว่า พอเอามาซื้อ2อันเนี่ยทำด้วยกันเสร็จปุ๊บมันเหลือไส้กรอกอยู่2 ชิ้นแล้วมันจะเอาไปทำอะไรดี
สองอัน
มันก็เลยกลายเป็นความตลกที่คนก็จะมาบ่นบนทวิตบนโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยว่าแบบว่าเหลือไส้กรอก2ชิ้นทำอะไรหรืองงว่าทำไมมันไม่เข้าคู่กันสักทีหรือมันต้องเหมาอันนึงซื้อไส้กรอก8แพ็คซื้อขนมปัง10แพ็คไปจัดปาร์ตี้มันจะได้80ชิ้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นมุกพวกนี้อยู่เรื่อยๆทีนี้สิ่งที่แบรนด์
<chuckles>
Heinz เขาทำก็คือว่าเขา insight ข้อเนี้ยที่เป็นกึ่ง pain กึ่งมุกตลกของคนเอามาเล่นใหญ่โดยการที่ว่า
อืม อืม
Heinz เนี่ยประกาศ call out อุตสาหกรรมว่าไปสร้างเป็นแคมเปญบน change.org เรียกร้องให้
อืม
บริษัทที่ขายขนมปังกับบริษัทที่ขายไส้กรอกเนี่ยขายจำนวน10ชิ้นเท่ากัน
สวัสดีค่ะ
โดยที่ให้คนแบบมาลงทะเบียนล่ารายชื่อพูดง่ายๆว่าให้มันลงทะเบียนแบบเรียกร้อง
ค่ะ
call out ให้มันขาย10ชิ้นเหมือนกัน
ค่ะเพื่อที่จะได้เข้าคู่กัน
เพื่อจะได้เข้าคู่กันโดยมีตัว Heinz เนี่ยเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นตัวแกนนำในการตั้งต้นให้คนมา call out กัน
อืม
ก็เลยไปสร้างแคมเปญเนี้ยบน change.org ตอนที่สร้างแคมเปญนี้ขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยก็มีคนร่วมลงทะเบียนที่อยากให้มันขายให้ครบ10ชิ้นเหมือนกันเนี่ยประมาณ 35,000 คน
โห ม
ซึ่งมันก็เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าคนก็โอ๊ยมาแชร์คอนเทนต์เยอะทั้งขำทั้งเอาจริงทั้งแบบมาสนับสนุนโอ้โหเนี่ยตัวจริงของวงการมา
อืม
run วงการให้แล้วมา call out ให้ประมาณอย่างนั้นเลยอันนี้ก็แบบเป็นสีสันที่แบรนด์ก็ได้
<chuckles> มาช่วยแล้ว ค่ะ
brand awareness ไปเยอะตัว Heinz เขาเล่นใหญ่นะมีนอกเหนือจากไปร้องเรียนบน change.org แล้วก็ยังมีทำเป็น microsite ขึ้นมาแบบให้คน มาลงทะเบียนมาแบบเหมือนอ่านรายละเอียด
อืม
ตัวแคมเปญเนี่ยเขาโดยเฉพาะเลย อันนี้เป็นเคส3แล้วก็เคสสุดท้ายเคส4เป็นล่าสุดนี้เลยที่พี่เห็นแล้วก็เป็นอันที่พี่แบบทำให้รู้สึกสนใจแล้วก็เลยไปไล่อ่านไปหาข้อมูลของ Heinz นี่แหละใช่ก็คืออย่างตอนที่เล่าอันเมื่อกี้ที่ว่าเขามีไปให้ลูกค้าเขียนใช่ไหมว่าไอ้วาดรูปว่า
ค่ะ ทั้งหมดเลย
ตัวซอสมะเขือเทศในความคิดเขาเป็นยังไงทีนี้มารอบเนี้ยเขาเล่นอีกแบบนึงย้อนไปก่อนหน้านี้ประมาณเดือน2เดือนที่แล้วพี่ไม่แน่ใจว่า แบมเห็นไหมมันจะมีพวกคอนเทนต์ที่มาจากแพลตฟอร์ม
อืม
AI generate รูปภาพ
อ๋อค่ะ
อย่างที่ในคนไทยฮิตมันจะชื่อตัว
อืม
Midjourney
ค่ะ
ซึ่งหลักการมันก็จะเป็นว่าเราอยากได้รูปอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถไปพิมพ์ keyword
อืม
แล้วก็ใส่คำอธิบายคำบรรยายต่างๆลงไปได้ตัวระบบมันก็จะไปสร้างรูปภาพนั้นมาให้ตามที่เราเขียน
รูปภาพนั้นมา ค่ะ
keyword อย่างออฟฟิศเราก็มีนะมีมาเล่นเหมือนกันแบบว่าอย่างก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยเห็นบนเน็ตมันจะมีที่เป็นกองหลวงปู่เข็มกองไฟยาว8เมตรอันนั้นก็เป็นไวรัลจากrealsmart
<chuckles>
เรานะครับแต่ของเคสเนี้ยที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่แบรนด์
ใช่
Heinz ทำเนี่ยคือตัวแพลตฟอร์ม AI generate รูปภาพเนี่ยมันมีหลายแบรนด์มันก็จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า DALL-E 2 ตัวนี้หลักการเหมือนกันเลยก็คือว่าเราสามารถไปใส่
อืม
keyword ได้ทีเนี้ย แบรนด์ Heinz เนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าเอาเรื่องซอสมะเขือเทศเนี่ยไปถาม AI AI จะวาดออกมาเป็นแบบไหน
อืม อืม
ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยก็คือน่าสนใจมากเพราะว่าแม้กระทั่ง AI อ่ะแบรนด์ Heinz เอาไปถามพิมพ์ keyword เกี่ยวกับ ketchup หรือซอสมะเขือเทศเข้าไปอ่ะแล้วคู่กับคำต่างๆเช่น
อืม น่า
ซอสมะเขือเทศยุคเรเนซองส์ซอสมะเขือเทศแบบ
ค่ะ
cyberpunk แบบอะไรก็ตามแต่กลายเป็นว่าตัว AI generate ภาพออกมาเนี่ยมันมีความคล้ายกับของแบรนด์ Heinz อยู่เยอะ
อืม
เขาก็เลยเอามาเคลมว่าเนี่ยขนาด AI อ่ะ
AI อะ
ยังนึกถึง Heinz เป็น top of mind เลย
โอ้โฮ
แล้ว
จริงแต่ว่าเหมือนจริงๆ
เหมือนใช่ใช่ซึ่งก็ไม่รู้นะเขาอาจจะคัดมาแล้วแหละว่ามีทั้งเหมือนและไม่เหมือนแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นกิมมิคมันเป็น
ค่ะ
marketing ของสิ่งที่เขาทำแล้วต่อยอดมาจากหลายๆอย่างที่เขาทำมาตั้งแต่แบบมีให้ลูกค้าไปวาดถูกไหมหรืออันนี้ก็เอา
ใช่
AI มาวาด
อืม
สุดท้ายเขาก็เอาคอนเทนต์เรื่องนี้มาทำ marketing ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการตลาดได้แล้วก็มันก็ค่อนข้างล้อไปกันกับสิ่งที่เป็นเทรนด์ในณเวลาปัจจุบันนี้ด้วยที่แบบเรื่องของ
อืม
AI generate content มันก็กำลังมา เนาะอันนี้เป็นแบบ 4 เคสที่น่าสนใจ ก็สรุป Key Learning ได้ 4 ข้อเหมือนกันของตัวแบรนด์
ค่ะ
Heinz ใน Data Story EP นี้อย่างแรกก็คือว่าตัวแบรนด์เนี่ยเริ่มหา Insight ที่น่าสนใจจาก Data ที่เป็น feedback ของลูกค้าโดยเอา Pain Point มาเป็นตัวตั้ง
อืม
เหมือนอย่างที่เทซอสไม่ค่อยออก
ค่ะ
หรือ ตัวอื่นๆที่แบบสามารถเก็บมาได้ อันนี้เริ่มต้นจาก Pain Point ของลูกค้า
อืม ค่ะ
Learning ที่ 2 ก็คือว่าแก้ปัญหาด้วยการที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในเรื่องของ
อืม
solution ตรงนั้น ก็สามารถทำให้แบบมันมีความน่าสนใจขึ้นมาได้
อืม
อย่างที่ 3 คือเรื่องของการที่ สิ่งที่นำเสนอที่เป็น solution นะ ถ้าเข้าเทรนกับเวลานั้นก็จะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจไปอีก เหมือนแบบที่ย้อนมา
ค่ะ
ปัจจุบันอ่ะ AI content ย้อนไปก่อนอันนี้เทรน call out กำลังมา
อืม
สังเกตได้ว่า Heinz เนี่ยจะมีกิมมิคของการจับเทรนนะเวลานะมาใช้คู่กับการทำ
ค่ะ
marketing ได้หลายเรื่องมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือแคมเปญเนี่ยที่ทำออกมา มันไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่เสมอไป อย่างเช่นในที่นี้ จะเห็นได้ว่าแค่ไอเดียเป็นคอนเทนต์ทำออกมาเป็นรูปภาพหรืออะไรอ่ะมันก็สร้างเป็น viral marketing ที่ทำให้เกิด earn media มีเว็บไซต์การตลาดหรืออะไรเนี่ยที่เอาเคสของแบรนด์ Heinz เนี่ยไปพูดในหลาย ๆ ที่เหมือนกันเพราะงั้นมันก็สร้างเป็น earn media ของแบรนด์ได้เป็นอย่างดี ต่อให้ไม่ได้ใช้งบปริมาณมากก็ตามนะครับ
อืม เหมือนมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ด้วยไม่ใช่แค่งบประมาณที่ใส่ลงไปในแคมเปญนั้นๆแต่ว่าความแปลกใหม่อะไรต่างๆที่เหมือนเขาเก็บข้อมูลมาจากผู้บริโภคแล้วว่าผู้บริโภคเขาชอบแบบนี้คนสมัยนี้เป็นแบบไหนเขาก็เอาตรงนั้นมาใช้เพื่อให้เกิดไวรัลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย
น่าสนใจมากเลยนะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่แบรนด์ซอสมะเขือเทศนะคะก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าทำไมถึงกลายเป็นแบรนด์ซอสมะเขือเทศที่ดังไปทั่วโลกแล้วก็มีผู้บริโภคทั่วโลกเลยทีเดียวก็เป็นเพราะว่าเขาใส่ใจกับการทำการตลาดแล้วก็มีการเกาะกระแสอยู่ตลอดมีการพุทความคิดสร้างสรรค์หรือว่านำความคิดสร้างสรรค์นะคะมาใช้กับแคมเปญต่างๆอยู่เสมอค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ภูมิด้วยค่ะ
ครับยินดีครับ
แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะเราก็มาเจอกันใหม่ในวันพุธค่ะกับรายการดีๆแบบนี้นะคะ Data Story ค่ะรายการที่จะนำกรณีศึกษาทางธุรกิจนะคะที่ใช้ Data มาปรับใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีชื่นชอบใน EP นี้หรือมีคอมเมนต์แนะนำติชมรวมไปถึงอยากให้ Data Story เอาเรื่องของธุรกิจไหนมาเล่าเป็น Case Study นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ภูมิกับน้องแบมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ